โอเค สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ แม่ควานจะพามาชม เมื่อวานฝนตกนะคะ วันนี้ก็ควานบิ๊กก็มาขุดทรายเข้า บ้านให้กับ แม่พังซากุระน้องแหวนทองแต่เช้านะคะ เล่นจนเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย ฝนตกหนักนะคะเมื่อคืน ตกหนักมาก ไหลออกไม่ทัน น้ำไหลออกไม่ทันนะคะฝนตกหนัก ก็เลยมาขุดไข่ ขุดทรายเข้าใส่ให้กับตัวเล็ก เล่นจนเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยนะคะ นะคะ ยังเล่นอยู่นะคะนี่ <laughs> สบายใจเลย ขุดทรายให้เขาเล่นนะคะ เอ๊ะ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 ได้เล่นทรายแต่เช้าเลย เย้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  สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆท่านครับผม เย้เย้ วันนี้ก็มาดูผมเล่นทรายได้เลยนะครับ เย้เย้เดี๋ยวจะเล่น ให้แม่แม่ได้ดู ชอบเล่นทรายนะคะสบายเย็นสบาย หลังจาก ฝนได้ตกหนักก็ได้เล่นสบายเลยนะคะ ดูเหมือนเขาจะล่าเริงแต่เช้าเลยนะคะ โอเค แกงหกตัวก็มาแจมด้วยนะคะ บรรยากาศ ตอนเช้าเอ้า ได้ยังมาเล่นนี่ ฮะ โอ้ ได้เสือก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว แม่เขาก็มีผู้บ่าวมามักแล้วเด้อค่ะเด้อ โอ้ยบ่มีหยังสิเลี้ยงแล้วเด้อจ้า มีผู้บ่าวมามักแล้วนี่ <laughs> ผู้บ่าวมาแต่ไสนี่ เยอะ เออ เออ น้อง เหรียญทองก็ เล่นกับควานบิ๊กนะคะ เหนื่อย เมื่อยแล้วเบ้อเนี่ยควานบิ๊กนี่เมื่อยแล้ว <laughs> พักก่อนเยอะๆๆ กดตั้งแต่เช้าค่ะกดเท้าซ้ายเข้าใส่ ดูดูน้องแหวนทองเล่น ได้เล่นทรายสบายจังเลย โอ้ผมชอบ ผมชอบ ผมชอบเล่นทราย <laughs> ชอบมากๆครับผม อย่าเล่นเลย อนุชอบอนุเล่นเลยวิ่งไปหาแม่แล้ว จะวิ่งไปกินนม กินนมหรืออะไร ฮะ ฮะ เมื่อคืนน้ำขังเต็มไปหมดนะคะ ตอนเช้ามาหายหมด ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะแต่ไม่มีลมนะคะลม ไม่ค่อยจะ ยาวนะคะ แป๊บหนึ่งก็ ไม่มีลมนะคะถ้ามีลมเนี่ยสงสัยจะ แย่เหมือนกันนะคะ เย่เย่เย่ เย่โอ้แม่ซากุระ <laughs> อิจฉาลูก เล่นหนักกว่าลูกอีก โปรยทรายเลย เอาทรายมาโปรย เยอะ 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 อันเยอะ เยอะ ดูนะคะ เยอะ สบาย มีความสุขมากๆเลยครับผม ดูนะคะ ดูห่วงน้อยๆได้เล่นทราย เย็นๆ เอ๊ะซากุระเอ๊ะ เอ๊ะอิ่มเอ๊ะ เอ๊ะ เยอะดู เป็นไร สายเข้าปากเล่นสายเข้าปากยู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  ยู ยู ยูพ่อควานคนเหนื่อยแล้วพ่อควานบิ๊ก ทำแต่เช้าเลย ต้องเอาเข้า เอาจากนี้เข้านี้เอาจาก เข้าไปที่เสาอีก สองรอบนะคะ เออ เบิ่งแม่ซากุระ เออ เอาเล่นให้สะใจไปเลยละ เล่นให้สะใจไปเลย อยากเล่น เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ขุดทำไม
แม่ซากุระเล่นก่อนลูกอีก
นวดเลย นวด
เล่นทราย นวด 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 นวดนวดแต่เช้าเลย
นวดดีๆ ไป
จะช่วย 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 ผมจะช่วย จะช่วยหรือจะ จะช่วยหรือจะอะไรนะ
ไปเลย
จะช่วยหรือจะขัด ไม่ให้เขาทำ โอ้ จะช่วยให้เกะกะเลยนะ เออ ก็ได้ไม่เสร็จแหละวันนี้ ไม่เสร็จแน่เลย ฮะ จะเสร็จไหมวันนี้นะ หนูนี่ ทวงเวลาเขานี่ ไม่เสร็จ ลึกมากเลยค่ะ เราเล่นเมื่อวานนะ โอ้ หมู่เพิ่นนี่ก็ม่วนคักเนาะ เออ นี่ก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะ เล่น นะคะ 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 มาหยอกล้อเล่นกัน โอ้ มีความสุขมากเลย เบิ่งเพิ่นนั่นก็สิไปซอยตินะ สิไปซอยหรือสิไปเฮ็ดให้เพิ่น อันนี้เยอะ ให้เพิ่นเมื่อยเยอะ ขวานก็ขุด ทูนหัวก็เล่น
เฮ้ย
เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่ง เออ บ่ต้องเฮ็ดเขาว่า ผมสิเล่นอยู่บ่นี่ล่ะ เพิ่นว่า เออ บ่ต้องขุด ผมสิไว้เล่น เขาว่า บ่ได้ บ่ได้ ต้องขุด เดี๋ยวมันสิเลิก เดี๋ยวหนูสิบ่มีเฮือนอยู่ ฮู้บ่ เฮือนพังแล้วสิเอาเงินไสอยู่ เสาได้นั่น โอเคนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามให้กับช่องพังซากุระควานบิ๊ก